ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดชอบ และอย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร ด่วน แจ้งรายชื่อจังหวัดที่ฝนจะตกในวันนี้ สี่สิบสี่ จังหวัด แอดมินขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกท่านด้วยนะครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องเตือนภัยพิบัติวันศุกร์ที่ ยี่สิบสอง เมษายน แจ้งรายชื่อ สี่สิบสี่ จังหวัดที่กรมอุตุนิยมวิทยาแจ้งเตือน สี่สิบสี่ รายชื่อจังหวัดที่กรมอุตุนิยมวิทยาแจ้งเตือนในวันนี้ ได้แก่บริเวณจังหวัดเชียงราย พะเยา น่าน อุตรดิตถ์ พิษณุโลก เพชรบูรณ์ เลย หนองคาย บึงกาฬ หนองบัวลำพู อุดรธานี ชัยภูมิ ขอนแก่น นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ อุบลราชธานี สระบุรี กาญจนบุรี ราชบุรี สมุทรสงคราม สมุทรสาคร นครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ชลบุรี ระยอง จันทบุรี ตราด เพชรบุรี สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา นราธิวาส ระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ สตูล และกรุงเทพมหานครปริมณฑล โดยพื้นที่ฝนในวันนี้ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือและภาคใต้ ฝน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ รองลงมาภาคตะวันออก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ ภาคเหนือและกรุงเทพมหานครปริมณฑล ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ ส่วนภาคกลาง ฝน สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ ในวันนี้จะมีอากาศร้อนในหลายพื้นที่ ทั้งภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือ กรุงเทพมหานครปริมณฑลภาคกลางและภาคตะวันออก รวมถึงจะมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน เนื่องจากในวันนี้มีหย่อมความกดอากาศต่ำจากความร้อนปกคลุมไทยตอนบน และมีลมตะวันตกเคลื่อนผ่านภาคเหนือเข้าปกคลุมภาคอีสาน รวมถึงประเทศลาวทางตอนบน ลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้นำความชื้นจากอ่าวไทยเข้าปกคลุมภาคอีสานตอนล่าง ภาคกลาง ภาคตะวันออก จึงทำให้ภาคเหนือ อีสาน กลาง ตะวันออก มีฝนฟ้าคะนองบางพื้นที่ ขอให้ระวังอันตรายจากฝนตกฟ้าคะนองที่จะเกิดขึ้นในระยะนี้ หากมีข้อมูลเพิ่มเติมแอดมินจะรายงานให้ทราบเป็นระยะๆอย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร เพื่อให้รับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกันนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ